大家好 สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาเรียนวิชาภาษาจีนอีกครั้งนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เรื่องชื่อว่า ตี้ฟาง ตี้ฟาง แปลว่าสถานที่นะคะ เราก็จะเรียนสถานที่ที่เป็นเกี่ยวกับธรรมชาติ แล้วก็สถานที่สำคัญสำคัญของประเทศจีนนะคะ อ่ะ อันดับแรกเรามาดูคำศัพท์กันเลยค่ะ อ่ะ สถานที่แรกนะคะก็คือ ฮวาหยวน ฮวาหยวน แปลว่าสวนดอกไม้นะคะ อ่ะ นักเรียนพูดเสียงออกเสียงตามเราเชียนะคะ ฮวาหยวน ฮวาหยวน แปลว่าสวนดอกไม้ค่ะ อ่ะ สถานที่ต่อมานะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติเลย สีเขียวๆเหล่านี้คืออะไรเอ่ย มันคือหญ้าใช่ไหมคะ หญ้า ภาษาจีนออกเสียงว่า เฉา เฉา อ่ะ นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะ เฉา เฉา อ่ะ แปลว่าหญ้านะคะ ก็คือสีเขียวเหล่านี้นี่เอง ต่อมานะคะ ต่อมาคืออะไรเอ่ย เป็นต้นๆ นั่นก็คือต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้ภาษาจีนออกเสียงว่า ชู่ ชู่ อ่ะ ออกเสียงตามเราช่วยนะคะ ชู่ ชู่ แปลว่าต้นไม้ค่ะ ต่อมา อ่ะ อันนี้มีต้นไม้หลายต้นใช่ไหมคะ สถานที่นี้จะต้องเป็นที่ไหนเอ่ย ถ้ามีต้นไม้เยอะๆเต็มไปหมดเลย นั่นก็คือป่าใช่ไหมคะ ป่า ป่าภาษาจีนออกเสียงว่า เซินหลิน เซินหลิน อ่ะ นักเรียนออกเสียงตามหนูช่วยนะคะ เซินหลิน อีกรอบนึงนะ เซินหลิน แปลว่าป่านะคะ แปลว่าป่าคำนี้ ต่อมา อ่ะ สีฟ้าแบบนี้เลย แน่นอนจะต้องเป็นทะเลใช่ไหมคะ ทะเล ทะเลหรือมหาสมุทรนี่นะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า ต้าหาย ต้าหาย อ่ะ ออกเสียงตามเราช่วยนะคะ ต้าหาย ต้าหาย อ่ะ แปลว่าทะเลนะคะ ก็คือหลายๆคนชอบไปใช่ไหมสถานที่แห่งนี้ อ่ะ ต่อมานะคะ ต่อมา อ่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย มันคือแม่น้ำลำธารใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆเคยเห็นอยู่บ่อยๆเนาะ คำว่าแม่น้ำลำธารในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า เสี่ยวเหอ เสี่ยวเหอ อ่ะ ออกเสียงตามเราช่วยนะคะ เสี่ยวเหอ เสี่ยวเหอ แปลว่าแม่น้ำลำธารนั่นเองนะคะ ต่อมา อ่ะ อันนี้เป็นสถานที่ของจีนนะคะ เป็นที่ที่หนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆเลย นั่นก็คือแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ แม่น้ำแยงซีเกียง เด็กๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวก็อยากไป อยากไปเยี่ยมชมนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่เป็นแม่น้ำอีกหนึ่งที่ อ่า คนให้ความสนใจมากๆ
แล้วก็ยังเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดเป็นอันดับสามของโลกด้วยนะคะ
อ่ะ แม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าฉางเจียงฉางเจียง อ่ะ นักเรียนออกเสียงตามหนูนะคะฉางเจียงฉางเจียง อ่ะ ก็แปลว่าแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ แม่น้ำแยงซีเกียง อ่ะ ต่อมาเป็นของจีนเหมือนเดิมค่ะ เคยเห็นเปล่าเอ่ยที่นี่คือที่ไหนคะ อ่ะ ในภาพยนตร์ในละครหลายๆเรื่องก็จะมีให้ให้เจออยู่เหมือนกันใช่ไหมตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่ากำแพงเมืองจีนนะคะ กำแพงเมืองจีน อ่ะ ซึ่งเขาเป็นกำแพงที่สร้างยาวมากๆเลยเห็นไหมคะ เขาจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมตามภูเขา ในสมัยก่อนนะคะ เขาสร้างมาเพื่อปกป้องประเทศจีนจากประเทศข้างๆนะคะ เพื่อแบบไม่ให้ประเทศนั้นๆลุกล้ำเข้ามาในประเทศจีนนะคะ เขาก็เลยสร้างกำแพงเมืองจีนขึ้นมา อ่ะ กำแพงเมืองจีนนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าฉางเฉิงฉางเฉิง อ่ะ นักเรียนออกเสียงตามหนูชื่อนะคะฉางเฉิงฉางเฉิง แปลว่ากำแพงเมืองจีนนะคะ กำแพงเมืองจีน ต่อมา สถานที่นี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ฮอตฮิตมากๆนะคะ จะอยู่ที่ปักกิ่งเนาะ เป็นเมืองหลวงของประเทศจีนนะคะ อันนี้คือพระราชวังต้องห้ามนะคะ พระราชวังต้องห้าม ในภาษาจีนจะออกเสียงว่า กู่กง กู่กง อ่ะ ออกเสียงตามมาช่วยนะคะ กู่กง กู่กง อ่ะ ซึ่งสถานที่นี้เวลาเขามีงานสำคัญสำคัญ เขาก็จะมาจัดที่แห่งนี้นะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่สำคัญ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์โบราณของจีนอีกที่หนึ่งเลยนะคะ อ่ะ ต่อมา อันนี้คือสุสานนะคะ สุสาน ชื่อว่าสุสานจินซีฮ่องเต้นะคะ สุสานจินซีฮ่องเต้ อาจจะเคยเห็นกันคร่าวๆในหนังจีนใช่ไหม ภาพยนตร์จีนใช่ไหมคะ เราชูคิดว่าเด็กๆหลายคนน่าจะเคยดูเนาะ อ่ะ สุสานจินซีฮ่องเต้นะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าฉินฉือหวงมู่ ฉินฉือหวงมู่ อ่ะ พูดตามเราชูทีละสองคำนะคะ ฉินฉือ หวังมู่ อ่ะ อีกรอบนึงนะคะฉินฉือ หวังมู่ ทีนี้เอามารวมกันค่ะฉินฉือหวังมู่ อีกรอบนึงนะคะฉินฉือหวังมู่ อ่ะ นั่นก็คือสุสานจินซีฮ่องเต้นั่นเองค่ะฉินฉือหวังมู่ อ่ะ ต่อมาอันสุดท้ายนะคะ มันคือการบ้านนะคะ ใบงานภาษาจีน คำสั่งก็คือให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ แล้วก็เติมคำศัพท์ลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องพร้อมระบายสีให้สวยงามเนาะ อ่ะ อันแรกนะคะ อันแรก ประโยค อ่ะ ก่อนที่จะไปข้อแรกดูก่อน เห็นไหมคะที่เขาจะมีภาษาจีนเขียนอยู่ข้างล่างรูปนะคะ เขาเขียนว่า他们在哪里他们在哪里แปลว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนนะคะ พวกเขาอยู่ที่ไหน ข้อแรกนะคะ ข้อแรกคือเฉอใจจุดจุดจุดช่างเฉอใจจุดจุดจุดช่างอ่านักเรียนจำได้ไหมคะว่าเฉอคืออะไรเอ่ย เราเคยเรียนไปแล้วนะ คำศัพท์เรื่องสัตว์นะคะ เรียนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนใช่ไหม อ่ะเฉอแปลว่างูใช่ไหมคะ เฉอแปลว่างู อ่ะนักเรียนลองดูในภาพนะคะ เห็นไหม ในภาพจะมีงูอยู่สามตัวใช่ไหมคะ นักเรียนดูว่างูเขาลากเส้นไปที่ไหนเอ่ย เขาโยงเส้นไปที่ไหน เขาโยงเส้นไปที่ต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้ อ่ะ เราก็ดูเลยเฉอใจจุดจุดจุดช่าง ซึ่งจุดจุดจุดที่เว้นไว้นะคะ เราก็ต้องเอาคำศัพท์จากด้านขวามือนี้ไปเติมเนาะ ข้อนี้ก็จะเป็นอะไรคะเฉอช่าง เอ่ยเฉอใจชู่ช่างเฉอใจชู่ช่าง เห็นไหมคะ เราก็เติมคำว่าชู่ลงไปเลย เติมตัวจีนนะคะ อ่ะ เติมชู่ลงไปเลย ก็คืองูเขาอยู่บนต้นไม้นะคะ ต่อมาข้อสองนะคะ ข้อสองคือเหลาหูเหลาหู แปลว่าอะไรเอ่ยเหลาหูเหลาหูก็เคยไปเรียนไปแล้วนะ เหลาหูคือเสือใช่ไหมคะ เสือ อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูซิ เสือเขาโยงเส้นไปที่ไหนเอ่ย เขาโยงเส้นไปตรงภูเขาใช่ไหมคะ ไปตรงภูเขาไปตรงป่าใช่ไหม เขานี้น่าจะอยู่ในป่าเนาะ อ่ะ มันไม่มีคำว่าภูเขาอยู่แล้ว มันก็จะมีคำว่าป่าใช่ไหมคะ มีคำว่าป่าก็คือเซินหลิน เซินหลิน เพราะฉะนั้นเวลาตอบเราก็เอาเซินหลินมาตอบนะคะ ข้อนี้ก็จะกลายเป็นเหลาหูจ่ายเซินหลินช่อง เหลาหูจ่ายเซินหลินช่อง อ่ะ เห็นไหมคะ ก็คือเสืออาศัยอยู่บนภูเขาหรืออยู่ในป่านั่นเองนะคะ อ่าในข้อสามนะคะ小鱼在จุดจุดจุด里小鱼在จุดจุดจุด里อ่ะเห็นไหมคะ小鱼ก็คือปลานะคะก็คือปลาอ่ะนักเรียนดูซิจากรูปภาพปลานะคะเขาโยงไปหาที่ไหนเอ่ยอ่ะเหมือนจะเป็นทะเลใช่ไหมคะเพราะว่ามีต้นมะพร้าวด้วยใช่ไหมเป็นวิวทะเลมีต้นมะพร้าวมีก้อนเมฆใช่ไหมคะอ่ะแล้วทะเลภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงเอ่ยทะเลออกเสียงว่าต้าหายต้าหายใช่ไหมคะต้าหายเพราะฉะนั้นเราก็เอาต้าหายลงมาเติมในข้อที่สามเลยค่ะก็จะเป็น小鱼在大海里小鱼在大海里อ่ะก็คือปลานะคะอาศัยอยู่ในไหนเอ่ยในทะเลนะคะอ่ะก็คือเราเฉลยไปสามข้อแล้วเนาะที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองนะคะข้อสี่เขาบอกว่าอะไรเอ่ย小花在จุดจุดจุด上小花在จุดจุดจุด上小花คืออะไรเอ่ย小花ก็คือดอกไม้ใช่ไหมคะดอกไม้ดอกไม้เขาควรจะอยู่ที่ไหนเอ่ยอ่ะนักเรียนก็เอาสถานที่นั้นลงมาเติมนะคะต่อมาข้อที่ห้านะคะเขาบอกว่า猴子在จุดจุดจุด里猴子在จุดจุดจุด里อ่ะนักเรียนก็ดูนะคะโหจือคืออะไรเอ่ยโหจือคือลิงใช่ไหมคะลิงดูซิว่าเขาโยงเส้นให้ลิงไปอาศัยอยู่ที่ไหนอ่ะนักเรียนก็ดูเลยนะคะหลังจากนั้นก็เอามาเติมเนาะว่าลิงอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะอ่ะเราชูก็เฉลยไปทั้งสามข้อนะที่เหลือนักเรียนไปทำเองนะคะส่งงานก็เหมือนเดิมเลยค่ะส่งงานเข้ามาในกลุ่มในอัลบั้มที่เราชูสร้างนะคะที่สำคัญชื่อชั้นเลขที่ต้องมีให้ครบนะคะเขียนให้ชัดเจนและทำการบ้านให้ถูกเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราชูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้谢谢大家。